สบายดีพี่น้อง ป้าเม้ามาแล้ว ตอนนี้พร้อมสิแจกแล้วเรียบร้อยเนาะ
ถุงมาใส่
ให้ไผแน่ป้าเม้า
สวัสดีค่ะ ให้ตัวเองแหละมาอันดับ 1
บัดสิเว้า
โอ้ย แดงเอ้ยนะ นั่นนี่
ฟัง
เฮ้ย กูปลาแหละแดง
บัดสิเว้า
น้องวันใหม่แห่ง
เอาอยู่เฮ้ย ใส่มัน
ให้ลุงทาเอาสอง เพิ่นว่าลุงทาเอาสอง
ให้ลุงทาสอง เฮาเอาสอง เพิ่นบอกว่า เพื่อหลายแต่เฮาย่านบ่อิ่ม เพิ่นเฮ็ดยังบอกเราให้เอาสอง เจ้าเอาสอง
ลุงทาเอาตัวหนึ่ง
บ่ ลุงทาว่าเอาเมี้ยนให้ผู้อื่นนำลูกว่าซั่น
เออ เดี๋ยวไปให้สาวแพงตัวหนึ่งเนาะ โอ้ย สาวแพงคือบ่มาเนาะ เอาไปให้อยู่บ่ มึงบ่แพงเจ้าว่าแนวใด
แล้วแต่ป้าเม้า
เอาไปให้โลดนะ มันบ่มีเวลามา
เออ แนวนั้นบ่ ยายแดง
แล้วก็สิ
ยายอ้วน มันคือห่วงกันแท้
ห่วงกัน
มันมายากได๋ ก่อนมันสิไปหั้นมานี่ ต้องเอาไปให้มันโลดเพื่อน
อันนี้สิไปให้สาวแพง น้องวันใหม่ เอาตัวนี้บ่ลูก แพง
เออ เหลืองๆ นั่นแหละ
ให้สาวแพงบ่
สาวแพงกับป้าเม้าต้องคู่กัน โอ้ย แต่ ตัวดีๆ เนาะ
เอากับหลัง
เฮ้ย
ยายไล่เพิ่นมาซอยได้พี่น้อง
คือสีต่างกันเฮ้ย
เอาสีเหลืองนะเฮ้ย
ยายไล่
มันเป็นตาแซ่บนี่
30 โตพี่น้อง
เออ
มีแต่โตใหญ่ๆ เออ โตไก่พี่น้อง พอดีปิ้งแซ่บ
พอดีแซ่บ
ถุงมาอีก โอ้ย ล้างก่อน ข่อยกับสาวแพงอันนี้ เบิ่งเอามาให้ยายทอง
เอาถุงมาอีก
แล้วก็ป้าเม้าสิไปให้ป้าทอง
ป้าทองกับแม่กิ่งเนาะ
ป้าทองแม่กิ่ง
สบายดีพี่น้องเบิดทุกคน โอ้ย เปื้อนแท้ๆ
แล้วเลย
ยายไล่เพิ่นก็สิมาเอาไก่นำพี่น้อง แล้วก็มาซอย
ใส่เองบ่ได้รีดได้นี่ได้ นี่ๆ
ให้ป้าเม้า ให้ป้าเม้าจัดเตรียมไว้เลยเนาะ
แม่น
ก่อนอื่นก็ขอขอบอกขอบใจเด้อ ทางเอื้อยฮักอยู่ทาง USA ที่สนับสนุนบ่าวแพง แล้วก็ทีมงานป้าเม้าเนาะ แล้วก็มีรางวัลปลอบใจให้ป้าเม้านำแหละ
เฮ้ย ก็เอาให้ผู้เฒ่าตัวหนึ่งเนาะ
ป้าเม้านี่
ให้ป้านุกเนาะ
นี่
เอาให้ใครก็เอาให้
ให้ผู้เฒ่าผู้แก่นั่นแหละ
ให้ผู้เฒ่านำเนาะ
โดย
ให้แม่ใหญ่กำเด้
บ่ เรากินได้อยู่
ให้แม่ใหญ่กำตัวหนึ่งได้อยู่
เอาไปแล้วแต่เด็ก
ให้ป้าเม้าเตรียมใส่ถุงไว้พี่น้อง
มีพิเศษดิ พ่อใหญ่เฒ่ากับแม่ใหญ่กำ
ตัวหนึ่ง
นี่เด้นี่ คั่วให้ลาวก่อนเด้อ
เพราะว่าครอบครัวยายไล่กับยายหลัง ยายไล่ แม่เฒ่ากำ กับสาม สามแหละพี่น้อง บาดนี้พี่น้องของยายอ้วนนี่ก็ห้าหกคนแหละ ทีมงานอยู่ที่สว่าง
ป้าดำ ป้าดำ
เออ ป้าดำเลย
ป้าดำมาอยู่ผู้เดียวพี่น้อง
แม่น ป้าดำ
แม่น้องลิงเด้ เพิ่นสิมากินซุ่มอยู่พี้พวกนี้
ลิงบ่ ไป แพงเว้ามันแม่ สิไปแม่เตี้ยบ่
ยายเตี้ย
ยายนวล
ยายเตี้ย แล้วก็แม่ทองนำเด้
จักคน
แม่เตี้ย อ่ะ จับ
เขา
แม่เขา
แม่นก
เอื้อยเขา เอื้อยนกพี่น้อง
ป้าเม้าก็เว้าผิดก็ขอโทษเด้อพี่น้อง ผิดง่ายง่ายไปเลย
เตรียมใส่ถุงไว้ ให้ป้าเม้าเตรียมไว้พี่น้อง ถ้าเบิ่งถ้าชมเด้อเนาะ มีไผแน่
ครอบครัวยายหล่า ครอบครัวพ่อบุญเรือง ครอบครัวทุมมี่ สามครอบครัว
สบายดีอีกรอบ ตอนนี้กะคนกะเริ่มมาแล้วพี่น้อง มีไผแน่มา มีไผแน่พี่น้องมา โต จั่งใดกะขอขอบมกขอบใจเด้อ เอื้อยฮักอยู่ทาง USA ที่ซ่อยเหลือเนาะ หรือว่าอุดหนุนไก่บ่าวแพง แล้วกะแจกให้ชาวบ้าน ผู้ที่ว่า <laughs> ขาดแคลนของกินเนาะพี่น้องเนาะ ขาดแคลนของกิน แล้วกะบางคนกะมีลูกแต่บ่มีผัวเนาะพี่น้อง บ่มีไผหาอยู่หากิน แล้วก็ได้แจกพี่น้อง
เครื่องหูฉันนะ
เครื่องหูป้าเม้าอีกเลย
เอามาสองตัว
<laughs> ว่ามีลูกบ่มีผัวโลด อันเครื่องหูป้าเม้าแล้วพี่น้อง เอามาสองโต เพราะว่าเริ่มมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมีไผแน่พี่น้อง
ให้เลยบ่ บ่าวแพง
น้องมาเลย มาอยู่เฮือนบ่าวแพงเนาะมื้อนี้ โอ้ เอื้อยนกก็มาแล้วพี่น้อง น้องประดู่แม่บ่อยู่บ่ สาวเขาบ่อยู่พี่น้อง ลูกเพิ่นมา
เห็นบ่ นั่นจวดเจียดมาเฮียบฮอด
โธ่
มายืนเรียงกันเถอะแม่ มายืนเรียงกันเด้อค่ะ
ครอบครัวใหญ่เด้พี่น้อง
เข้ามาเฒ่าตุ้น
แม่คำ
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 กับหลาน กับลูกกับหลานน้องสาว
โอ้ เข้าไปผู้เด้อ โอ้ บ่าวการ์ตูน
ผู้สูงอยู่ทางหลังเนาะ
พิเศษแม่นครอบครัวของยายอ้วน อันนี้บ่มีรถมา อยู่ทางศรีสว่างเนาะ
ยายอ้วนเพิ่นสิไปให้ป้าพี่น้อง
ป้าผู้มาบ่ได้ รถก็บ่
สามครอบครัวบ่
สี่ห้าแล้ว
เออ สี่ห้าครอบครัว
อ้าว ให้ไผก่อนป้าเม้า ให้ไปเลย
ให้ข่อยก่อนเนาะ เอา ข่อยสิให้ทางนั้นสาวนกก่อน แล้วก็สาวจุ๋มก่อน อันนี้ครอบครัวแม่เตี้ยผู้นี้
แม่น ครอบครัวแม่เตี้ยพี่น้อง
นี่ครอบครัวสาวเขา น้องประดู่
ขอบมกขอบใจเอื้อยเพิ่นแน่ เอื้อยฮักอยู่ทาง USA
อันนี้ครอบครัวแม่สาวคำ
พี่น้อง
ครอบครัว
ขอบใจหลายๆเด้อ
คุณมี อันนี้ครอบครัวอันแม่ลาเนาะ เฒ่าตุน โอ้ ครบเนาะ
ครบพี่น้อง
น้องวันใหม่
ขอบคุณนำเอื้อยหลายๆเด้อ
แม่น้องวันใหม่นี่แฮงสองโต
ขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจนะแม่ลูก
ขอบใจเด้อ
น้องวันใหม่สองโต ว่าสิน้องวันใหม่กินบ่อิ่ม
โอ้ย พี่น้อง
เบิ่งพุงเลยเบิ่ง
บอกให้ลุงท้าเอาสอง เอาสอง
เจ้าน่ะเอาสอง
มันจังอิ่ม
มันจังอิ่ม คือเฮานี่เฮาก็เอาสอง
ผู้แจกผู้จ่ายให้ก็ดี ขอบมกขอบใจหลายๆ
แม่น
ขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยเด้อ
อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮง
เอาเฮ้ย สิได้จักคาบ เฮ้ย คือคาบละโตหลุดบ่
คาบเดียวเบิด
เอิ้นยายไล
ให้หลานเขยก่อน
ยายไลนี่ไผแน่ ยายไลเพิ่น ทางยายไลนี่
ไผแน่ทางเจ้า
แม่ใหญ่กำกับลุงเฒ่า ตัวนี้หลัง
ตัวนี้ยายไล หลานหลาย
อ๋อ
พิเศษสองโต หลานหลาย
ขอพิเศษ
มาซอยเนาะ มาซอยมาครัว
ใหญ่ใจดีผู้ช่วย มีอยู่มีกินเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ อายุหมั้นขวัญยืนเด้อ รวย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  เฮงเฮงรวยรวย หมั้นยืน หมั้นยืน
ยายไล
ยายเอ้ย มึงเหยียบเนี่ย
ถือว่าอันทีมงานนี่ก็ครบแล้วพี่น้อง บาดนี้ยังป้าเมาเพิ่นสิเอาไปต่อทางใด
ของป้าเมานี่สิเอาเมือบ้าน
อันนี้ก็มีครอบครัวแม่คำเนาะ แล้วก็เอื้อยทองมี แล้วก็อาหลา
กลุ่มทางบ้านน้อย
อันนี้
ดีใจบ่
กลุ่มบ้านน้อยมียายไล
ดีใจหลายสิได้กินแลงเนาะ
โดย
ดีใจเลยเนาะ
แล้วก็มี
แนวอยู่แนวกิน
ไก่บ้านช่างแซ่บได้ไก่บ้าน
แม่น แล้วก็มีน้องประดู่พี่น้อง สาวเขาบ่อยู่ ลูกสาวเพิ่นมาเอาแทน แล้วก็ทั้งครอบครัวเอื้อยนก ที่ว่าเพิ่นก็ขาดแคลนเนาะพี่น้องเนาะ ครอบครัวสาวเขานี่ก็ถือว่าขาดแคลนหนักเติบพี่น้อง ขาดแคลนหนักเติบเนาะ แต่ป้าเมานี่เจ้ามีก็มีลุงทาเนาะพี่น้อง มาเอาก่อนหน้านี้ บ่าวแพงก็ขึ้นปากซอง ลุงทาเป็นลุงของป้าเมาเอง เพิ่นก็มาเอา
ของป้าเมาเอง
เป็นอ้ายของป้าเมา
เป็นลุงของป้าเมา
เป็นอ้ายกกของป้าเมา อ้ายใหญ่เนาะ
อ๋อ แล้วก็ป้าเมามีรายการแนวใดก็ไปถ่าเบิ่งอยู่ช่องป้าเมาพี่น้อง ป้าเมาเพิ่นก็สิเอาไปอีกต่อหนึ่งเนาะ
แม่น มีอีกได้ หลายอีกได้
มีแม่ทอง
ติดตามชมว่ามีไผ
แม่นเนาะ
จดรายการไว้เฮียบฮ้อย
แม่น ไปเบิ่งอยู่ช่องป้าเมาต่อเนาะพี่น้อง คันบ่าวแพงก็ย้ายไปแล้ว จักครอบครัวนี่
กลุ่มบ้านน้อยเนาะ บ้านน้อย
โอ้ย คันไล่ใส่ครอบครัวมันก็หลายแหละ
สามครอบครัวแล้วแต่ข่อยนี่
อันนี้สามครอบครัว
เก้าครอบครัว
เก้าครอบครัว
หก หกบ่ เก้าเป็น 15 ครอบครัวแล้วได้
15 ครอบครัว ป๊าดโต้พี่น้อง
หาก็ได้ครึ่งหนึ่ง ไก่ 30 โต
มีครัวใหญ่ ครัวน้อย ครัวถอยสองก็มี
ไผครัวถอย
โคตรว่ากิโลยังวะ
ไผครัว
ຫຼານຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນຊ້າງກໍ
ເປັນພີ່ນ້ອງກັບໃຜ? ເປັນພີ່ນ້ອງກັບໃຜ?
ຂໍສອງ ເບິ້ນສອງ.
ຂໍສອງກໍມີແມ່ໃຫຍ່ນຳພີ່ນ້ອງ. ໄປໃຫ້ແມ່ໃຫຍ່ ແລ້ວກະເຈ້ຕູ້ເຢັນ.
ແມ່ໃຫຍ່ກັບອາເຖົ້ານະພິເສດ.
ອໍ
ແມ່ໃຫຍ່ກັບອາໄທພິເສດ.
ຂອງຍາຍໄລ
ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ຮຽບຮ້ອຍ ກະແຍກຍ້າຍເມືອພີ່ນ້ອງ. ຍາຍອ້ວນກໍຊິເມືອບໍ?
ແມ່ນ.
ຍາຍອ້ວນເພິ່ນກໍຊິໄປໃຫ້ປ້າພີ່ນ້ອງ.
ຍາຍອ້ວນນີ້ຄືຊິ ເພິ່ນເຮັດໄປໃຫ້ເອື້ອຍຮຽບຮ້ອຍແທ້ໃດ໋. ໄປໃຫ້ປ້າຮຽບຮ້ອຍ ຄົວຮຽບຮ້ອຍ.
ປ້າ
ຄົວໄກ່ຈົນຫົວຫຍອງບໍ່ເຮີ້ຍ.
ປາດ ສາມປີແຕ່ເຊົ້າໆ ຜູ້ຈົນຫາກະກິນເຂົ້າ ເຂົ້າທ່ຽງເປັນເຂົ້າແລງ.
ຍາຍໄລກະລາບເທົາ ຍາຍອ້ວນນະເອົາເທົາມາໃຫ້ຍາຍໄລ ຍາຍໄລນັ້ນບໍ່ຈັກຫາຍເຂົ້າຫາຍຫຍັງ ແລ່ນລາບເທົາມາ.
ບໍ່ຢາກເຫງົາ
ມາທາງນີ້ກະ
ເຫງົານະແລ້ວ
ເຫງົາ
ໜູກິນເຂົ້າ
ເຫງົາແລ້ວ ຜູ້ເຮັດໄກ່ນີ້ກະຍັງເຫງົາ ບໍ່ໄດ້ກິນ
ໂທໄປ ເຮີ້ຍ ດຽວນີ້ເອັງຍັງບໍ່ໄດ້ລົງແຕ່ເລົ້າໄດ້ເຮີ້ຍວ່າ.
ພວກໂທຫາກັນມາເຮັດ
ມີແຕ່ຜູ້ບ້າວຽກພີ່ນ້ອງ.
ແລ້ວກໍລ້ຽວ ເຮີ້ຍ ມາພັດ
ຄອບຄົວສາວແພງນຳ
ອອກລູກລົດມັນຈົນກິນນ່ອງເບິດແລ້ວ ງົວນະ ເຂົ້າແຕ່ເມືອບ້ານ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງແຍກຍ້າຍ ບັດປ້າເມົາກໍຊິໄປເບິ່ງຕໍ່ເນາະ.
ຫຼາຍໆເດີ.
ໂດຍ.
ຂອບພະຄຸນຫຼາຍໆ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນເດີ ໝັ້ນຍືນ ໝັ້ນຍືນ.
ໂດຍ ໄປພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ກໍ 15 ຄອບຄົວເດ້ພີ່ນ້ອງນີ້. ໂອ້
ໂດຍ.
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ.
ກໍໄດ້ໃຈອີ່ຫຼີເນາະ ວ່າແຕ່ສັ່ງຈວດໂລດ.
ເພິ່ນມາເອົາເອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວແພງກໍດີມົກດີໃຈພີ່ນ້ອງ ທີ່ເຫັນພີ່ນ້ອງໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນເນາະ. ຄອບຄົວບາງຄົນກໍຂາດແຄນພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍຂໍໃຫ້ເອື້ອຍຢູ່ດີມີແຮງເດີ ທັງເອື້ອຍຮັກຢູ່ທາງ USA ເນາະ. ປ້າເມົາກໍມີຂ່າວດີນຳອີກໄດ໋ ປ້າເມົາກໍໄດ້ຖ້າຟັງເບິ່ງຢູ່ຊ່ອງບ່າວແພງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ມີຂ່າວດີຕິເວົ້າແຕ່ດີມົກດີໃຈ.
ແມ່ນ. ຕໍ່ໄປກໍບ່າວແພງກໍຊິໄປມອບເງິນໃຫ້ຍາຍອ້ວນກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຄ່າໄກ່ເພິ່ນເນາະ ກັບບ່າວແສງ. ປ້າເມົາກໍຊິໄປໃຫ້ຄອບຄົວສາວແພງ ແມ່ນ້ອງລິງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກໍຫຼາຍຄອບຄົວເພິ່ນຊິເອົາໄປໃຫ້ ແປດອີກບໍ່?
ແມ່ນ.
ອໍ ໂຕ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ເມືອໃຜເມືອມັນນະບາດ.
ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນ 10 ທັງເຈົ້າຂອງບໍ່ກັບສາວແພງນີ້ບໍ່? ໜ້າຊິມີ 10 ຄອບຄົວບໍ່ໄດ້ແພງ. ເມືອລະຄົວເດີ ຢ່າໄປປະໄວ້ເດີ ໄກ່ບໍ່ທັນຄົວ. ຫາຫຍັງ?
ຫາໝາກຢານາງແດງພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ບ່າວແພງກໍຊິມອບເງິນໃຫ້ຍາຍອ້ວນຄ່າໄກ່ກັບບ່າວແສງຄ່າເຫັດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃຫ້ເພິ່ນໄປກ່ອນ 4,000 ພີ່ນ້ອງ 4,000 ບາດ ແລ້ວກະເຫຼືອຢູ່ 500 ເນາະ ບໍ່ທັນແລກໃໝ່. ແບ່ງໃຫ້ອ້າຍແສງນຳເດີ.
ໂອ້ຍ ງາມ.
หลายๆ เด้อ ผู้มาอุดหนุนครอบครัวยายอ้วนกะ ให้มีอายุมั่นขวัญยืนเด้อ เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้น้องให้นุ่งเด้
อ โ
ดย
บ่าวแสงก็อยู่ในนี้เนาะ ค่าไก่ค่าเห็ด
จังได๋ก็ขอบคุณขอบคุณเอื้อย ทางเอื้อย USA หลายๆ เด้อ ที่สนับสนุนครอบครัวบ่าวแสง
เนาะ บ่าวแสงก็สิได้เงินเนาะ
โดย
บ่ได้เติมน้ำมัน อันเที่ยวป้าเฟืองมาให้งัว
โดยพี่น้อง แม่น ก็ต่อไปก็ถ้าเบิ่งคลิปป้าเม้าพี่น้อง บาดนี้ก็ป้าเม้าเพิ่นก็สิไปแจกทางบ้าน บ่าวแพงก็แจกอยู่ทางนาทางเฮือนบ่าวแพง คุ้มบ้านน้อยเนาะ สบายดี สบายดี
สบายดี สบายดีเด้อ
โดย ป้าเม้านี่ถ้าฟังมื้อหน้าเนาะพี่น้องเนาะ มีให้พิเศษเด้อป้าเม้า ขอบมกขอบใจเอื้อยหลายๆ เด้อ อยู่ดีมีแฮง สบายดี สบายดี
เมื่อยหลาย มาแต่งานศพก็เลยมานี่
โดย